ปูที่กำลังท้องนะครับ มันจะ ขึ้นมาตากแห้ง แล้วก็มันจะทำ คือมันจะเอาขาสองข้างนะครับ มันจะหวงที่ไอ้ที่มันอุ้มท้องอยู่ครับเขาเรียกอะไรสปริงสปริงอะไรสักอย่างนะครับนี่ครับ
กระปิ้งเลยป่ะ
ใช่ครับเนี่ยคือปูท้องนะ
อ๋ออันนี้อันนี้จับขึ้นจะกระจับขึ้นมาโชว์มาดูได้ไหม
ได้ครับได้ อันนี้มันท้องเริ่มแก่หน่อยน่าโชว์ได้
อ๋อเฮ้ย
คือมันมันหวงมันหวงอันนี้มันนะครับ มันไม่กัดหรอกครับ
ห่วงห่วงลูกเนาะโอ้ยเฮ้ย
ใช่เนี่ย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 
เฮ้ยอันนี้ลูกมันออกมาลูกอ่อนแล้วตัวนี้
มันเริ่มแล้ว ใช่ครับ
ใช่ไหม
เนี่ย
อ๋อ
คือท้องเยอะมากครับ ปูผมตอนนี้เนี่ยดูไปเรื่อยๆเลยก็ได้เยอะมากจริงๆอืม
อืม ก็คือการ
เนี่ยครับ ลักษณะที่สังเกตง่ายๆคือมันจะยืนอยู่โดดๆเดี่ยวๆนะครับ ยืนค่อมตัวนะครับ ลักษณะของที่ปูท้องสังเกตได้เลย
อ๋ออยู่อยู่ คมตัวลักษณะอย่างนี้ใช่ไหม
มันจะอยู่ตัวตัวเดียวๆใช่ มันจะอยู่โดดเดี่ยวนะครับ เนี่ยมีแต่ปูท้องทั้งนั้นนะครับ
อ๋อตัว
เนี่ยสายพันธุ์กำแพงครับ
อืม
เดี๋ยวจะลงเบอร์ลงอะไรไว้ให้ใต้คลิปนะครับ
อยากเคลียร์ไปเนี่ยมันเคลียร์ไปที่ตัวปูมันไม่เอออย่างเงี้ย
ติด นะครับ ติดติดติดตามนะครับ ฟาร์มปูผมก็เริ่มมีเยอะนะครับ เริ่มจำหน่ายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้นะครับ สนใจเข้ามาดูเลยครับ อยู่ที่เครือสหพัฒน์เรานะครับชลบุรีของเรานี่เองครับ
โอเค
คือมีปูเยอะมากครับ ตอนนี้พร้อมที่จำหน่ายแล้วครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ
โอ้
กระแสมาแรงมากครับ เนี่ยนี่ผมเลี้ยงมาเนี่ยคือท้องเก็บทุกตัวเลยครับเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็นี่ก็ท้องแก่ครับอีกตัวเดี๋ยวให้ดูเลยครับ
เนี่ย ลักเออแล้วสังเกตลักษณะ
สดๆเลย ครับ อันนี้มันคือปูท้องเริ่มแก่แล้วแหละ
อ๋อแล้วปูตัวเมีย
เนี่ยครับเนี่ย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 
ลักษณะสังเกตปูตัวเมียเป็นยังไง
ท้องอีกครับ เนี่ยสนใจผมว่าน่าเลี้ยงอะไรนะครับ
ให้จ้ะ ลองจับขึ้นมาสังเกตบอกลักษณะปูตัวเมียหน่อยดิ
ถ้าปูตัวเมียมันจะมีเนี่ยครับกล้ามมันมันไม่มีกล้ามมันจะเป็นอันนี้ใหญ่ๆครับสปริงใหญ่ๆใช่ครับกล้ามเล็ก
กล้ามกล้ามเล็กอย่างนี้ใช่ไหม ปูตัวเมียกล้ามเล็กอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ตัวผู้มันใหญ่
แล้วก็งายงายงายท้องมันมาดูนะ
เนี่ยเนี่ยใหญ่มากเนี่ยมันเป็นพันเลยนะลูก
แล้วก็ไอตัว ไอตัวฝาปิดท้องเขาเนี่ยคือกระปิ้งที่เขาเรียกเนาะมันมันมันจะใหญ่เนาะ
ใช่ครับสปริงสปริง ใช่
แล้วก็ไอตัวนี้ก็คือ ลูกมันมีลูกอ่อนอยู่ในท้องแล้วเนาะใช่ไหม
ลูกอ่อนลูกอ่อน
พร้อมนะ
อันนี้ผมจะคลอดแล้วอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะคลอดแล้วครับ
ลองจับดู
น่าจะอาทิตย์หนึ่ง แต่ถ้าเราอยากได้ ลูกที่มันแข็งแรงที่สุดก็คือให้มันทำคลอดเองนะครับ เราอย่าไปทำคลอดมัน
อ๋อ
เพราะผมศึกษามาแล้วคือถ้าทำคลอดมันจะโอกาสรอดมันจะห้าสิบห้าสิบนะครับ
อ๋อถ้าเราทำคลอดเองโอกาสรอดมันห้าสิบห้าสิบต้องให้มันคลานออกมาเอง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ครับพนพานุวัฒน์ปูนานะครับ เดี๋ยวลงคลิปอะไรลงเบอร์โทรให้นะครับท้อง
โอ้ เอา
สังเกตง่ายๆครับ มันจะหวงใช่ไหม
มันไม่ชัดเหรอฝั่งนี้เดี๋ยว มันตัวปูไม่ค่อยชัดเลยจ้ะ
มันคือข้อไฟหรือเปล่า
เอ๊ะ
เนี่ย
ให้นี่อ่ะ
เนี่ยครับ มันจะหวงสมากสังเกตได้ง่ายๆมันจะหวงแล้วมันจะขึ้นไปตากแห้งครับ ถ้าเป็นปูที่ท้องครับ ดูไม่ยาก
อืม
ครับ มันไม่ดุหรอกครับ ปูเราเลี้ยง
อืม
ปูเราเลี้ยงเองธรรมชาติเออที่เราเลี้ยงเองอ่ะมันจะไม่ค่อยดุเท่าไหร่ไม่เหมือนกับปูที่
อันนี้คือโชว์ปูตัวเมียตัวปูตัวเมียก็คือกล้ามเล็ก
กำเล็ก
กล้ามเล็กๆไอ้แผ่นท้องมันใหญ่ๆเพื่อไว้สำหรับอุ้มท้องเนาะ
ๆใช่ครับใช่ เนี่ยไอ้ตัวผู้เนี่ยก็มี
แล้วดูปูตัวผู้นะ
เริ่มโตสายพันธุ์กำแพงครับเนี่ย
อ่ะ
เนี่ยเนี่ย ดูเนี่ยตัวผู้มันจะใหญ่อย่างนี้เลย
นะ อ๋อไอตัวผู้กล้ามกล้ามมันจะใหญ่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับนี่สายพันธุ์กำแพงอุ้ยหนีบดิครับบีบไม่ออกเลยนะครับ
หนีบไหมเนี่ย นี่ตัวตัวผู้ก็คือกล้ามใหญ่เนี่ยแล้วก็ไอ้ท้องหน้าท้องมันจะเล็กนะ
ครับครับสายพันธุ์กำแพงนะครับเนี่ย
แล้วจะดูมันเกะกะดูแบบแมนแมนกว่าตัวเมียสักหน่อยเนาะเนาะเออใช่
ใช่ใช่เนี่ยต่างกันเยอะเลย
นี่นะครับสำหรับสังเกตดู
เอาเอามันไปปล่อยก่อนให้มัน
นะครับเอาไอ้
พักผ่อนเนาะอันนี้มันท้องสงสารมันเดี๋ยวค่อยคุยกับตัวผู้นี่กัน
เอาครับเอา โอเคเดี๋ยวค่อยมาดูลักษณะของตัวผู้เนาะ
เดี๋ยวปล่อยลงบ่อก่อน เนี่ยตัวผู้ครับดูดูไม่ยากครับนี่สายพันธุ์กำแพงของจริงนะครับเนี่ย
เอาเนาะ
กล้ามโตครับกล้ามนี่แพงมากครับกิโลละแปดร้อย
อืม กิโลละแปดร้อย
ครับเฉพาะกล้าม
อ๋อ
ขายได้ทุกอย่างครับปูอาจจะ
อัน อันนี้ตัวตัวผู้ท้องจะตรงนี้กระปิ้งนี่จะเล็กเนาะ
ใช่ใช่ใช่
นะแล้วก็อันนี้ อันนี้
เนี่ย
อันนี้กล้ามกล้ามมันจะใหญ่เนาะเดี๋ยวตัวผู้
ใช่ใช่
แล้วอันนี้จะจะขายพันคู่คู่กี่บาท ถ้ามีคนอยากได้
โอ้ อันนี้จะปล่อยไม่แพงครับประมาณคนละหกสิบแล้ว
คู่ละหกสิบบาทนะครับ
โปรโมชั่นโปรโมชั่น
โปรโมชั่นใหม่นะครับ เพื่อสนับสนุน <laughs> พานุวัฒน์ฟาร์มที่กำลังเริ่มศึกษาการเลี้ยงปูนะ
อ่า
เอาเราจะใส่เขียดมาทำไมเนี่ย
ก็เอามาให้มันร้องทีก็ให้มันกินไปเลยไง
นี่ครับใส่เขียดให้เป็นอาหารอีกโอ้ ก็
ปูที่กำลังจะเริ่มท้องอ่ะดูนี่มันจะใหญ่ๆหน่อยเนี่ยอีกประมาณสักเดือนหนึ่งนี่ครับคือ
อ๋อมันมัน มันจะเป่งขึ้นมาใช่ไหม
มันจะเบ่งขึ้นมา
โอ
เนี่ยแล้วนี่ลักษณะทุกปูที่มันท้องเนี่ยมันดูดูกันยืนเนี่ย
้
เนี่ยเนี่ย
อ๋ออาการยืนมันยืนแบบค่อมค่อมตัวใช่ไหม
มันจะยืนค่อมค่อมใช่
เพราะมันติดหน้าท้องเนาะ
มันติดหน้าท้องมัน
อืม
มันมีมันท้องเยอะไม่มีที่เก็บแล้วเนี่ย
ของเยอะไม่มีที่เก็บ
ใช่
ต้องทำบ่อเยอะแล้วบ่อใหญ่แล้วจะ
ก็ทำแล้วเนี่ยก็ก็กำลังจะขยายอยู่ครับ
นี่คือกำลังจะเตรียมเตรียมทำเป็นบ่อใช่ไหมไม่ไม่ไม่ทำเป็นชั้นอย่างนี้แล้วใช่ไหม
ใช่ ไม่ไม่ไม่
อ๋อจะทำเป็นบ่อเลยใช่ไหม
อันนั้นก็จะทำเป็นอีกสามล็อกปูมันเยอะมากลูกเตรียมเตรียมต้อน้รับลูกอ่อนมันนะครับที่กำลัง
อ๋อโอ
ได้สิบกว่าวันนี่แหละ
อันนี้ก็คือ ไม่ทำเป็นชั้นอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไม่ครับอันนี้ฉันก็คือแบบนี้เลย
ไม่ทำเป็นคอนโด อ๋อ
อันนั้นก็คือจะเอาอยู่แบบนั้นแหละแต่มันสามล็อกแต่ก็ใหญ่นั่นน่าจะใส่ได้ประมาณสักสี่ห้าร้อยอยู่ต่อต่อต่อล็อกอ่ะ
อืม
ก็ปล่อยน้ำออกข้างนอกไปเลย
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวเวลานี้เข้ามาดูกันนะครับเข้ามาดูกัน
เดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากดูการเลี้ยงปูเนาะ
เนี่ยปูที่มันทำคลอดดูดูกี่วันอธิบายไปเลยที่ค้างไว้ก่อนอ่ะ
อืม เดี๋ยวจะให้ดูลูกปูอายุสิบ
มันเมื่อน้ำมันน้ำมันดำเนาะมันไม่มองไม่ค่อยเห็นเลย
สิบกว่าวัน เนี่ยนะครับไอไอตัวที่มาถ่ายคลิปครั้งก่อนนะครับ
นี่สิบกว่าวัน แต่ตัวโตมากก็โตครับนี่มันมันซ่อนตัวเยอะอยู่เนี่ย น้ำมันดำมันเริ่มขุ่นแล้วคือไม่ค่อยได้ถ่ายน้ำถ่ายน้ำบ่อยไม่ได้
อืม นี่ครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูเนาะ
ใช่ครับ อืม
อันนี้ยุงนะอันนี้ยุงนะอันนี้ไม่ใช่ปูเนี่ยลูกปูเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ลองค้นหาเลย อืม เออใช่ใช่
อันนี้คืออายุสิบวัน
อืมประมาณสิบวันโตขนาดนี้ โตเร็ว
อันนี้คืออนุบาลแบบธรรมชาตินะครับ
อืม มันซ่อนตัวมันจริงมันเยอะอยู่นะมันเยอะมาก
อันนี้เคยเคยล้างบ่อไหม
นี่มันก็เคยตักออกนิดหน่อย
โอ้ย ล้างมันมันก็จะไปกับไอ้นี่เออนี่นี่
เออ มันกลัวมันออกไปไง
นี่นะครับเยอะอยู่ครับ
มันเยอะอยู่
นี่นะครับ ไอมามาอาทิตย์แรกยังมองเกือบไม่เห็นนะครับเนี่ยมันโตขึ้นเรื่อยๆอืม
ประมาณ อืมอืม โตกันเยอะ เนี่ยครับ
มาติดตามครับว่า
เลี้ยงเลี้ยงจริงครับเลี้ยงจริงเลี้ยง
อืม
ท้องเองเลย
ว่าบ่อนี้
เพาะจริง
บ่อนี้มัน
ขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้ครับมาดูเอาครับ
ว่าบ่อนี้มันจะเหลือกี่ตัวนะ
เออเดี๋ยวนะไปดูเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำอาทิตย์หน้าผมจะล้างทำความสะอาดแล้วก็นับดูมันจะเหลือกี่ตัว อันนี้มันแม่นี้แม่แม่เล็ก
อ๋อนี่แม่ตัวเล็ก
แม่แม่เล็ก ที่ผมว่าประมาณสามสี่ร้อยอ่ะแต่มันน่าจะเหลือสักสองร้อยอยู่
นี่นะ
เหลือครึ่งหนึ่งห้าสิบห้าสิบแหละ
นี่นะ
เพราะว่าเราทำคลอด
โอ้มันหลบไปเนี่ย
นี่ไงนี่ไงไม่ออกมาเต็มแล้วนั่นน่ะ
นี่นี่ครับ
นั่นน่ะออกมาเต็มเลย
นี่ครับแล้วก็นี่ครับ
เออเนี่ยใช่
มันก็เหลือเยอะอยู่นะครับตอนนี้สิบวันได้สามอาทิตย์อาทิตย์นี้แล้ว ได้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 สามอาทิตย์แล้วแหละก็พี่มาถ่ายนี่เป็นรอบที่สามเฉพาะวันอาทิตย์ใช่ไหม
เออใช่สามอาทิตย์ก็สิบกว่าวันนั่นแหละ
อืม อืม
สิบสองวันสิบสามวันนี่แหละ
โอเค แล้วแล้วไออันตัวนี้ก็คือที่ว่ามาถ่ายทำคลอดคลอดเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะ
เออนี่แหละก็
อันนี้อันนี้
อาทิตย์หนึ่งก็ไม่โตเท่าไหร่
อันนี้ถ่ายคลอดอาทิตย์ที่แล้ววันนี้ผมใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับจุ่มจุ่มน้ำ ไม่ได้ครับ ครั้งที่แล้วใช้ GoPro มาถ่ายจุ่มน้ำได้อยู่ นี่นะครับถ่ายดูใกล้ๆเนาะ ไอ้เม็ดเม็ดเล็กๆๆๆนี่คือลูกปูนะครับไอ้ที่ว่าเป็นสีน้ำตาลเออ
ลูกปูนั่นเลยแต่ลูกปูอ่ะ
อืม
มันขึ้นมา หลบอยู่
เป็นกระแสกำลังแรงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ใช่แรงมากครับ สนใจรีบๆเลยนะครับ
สนใจรีบๆเลยนะ
ตอนนี้กำลังมาแรงแต่ต่อไปตลาดจะตัน
ต่อไปจะนับเจ็ดตัน
จริงๆเพราะว่าส่วนมากก็จะขายแต่พ่อพันธุ์ไง
อืม
แล้วมันจะตันก่อนไง
ใช่
เราทำก่อนเราได้เปรียบอ่ะ